สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอั้ม พัชราภาตอบชัดสร้างเรือนหอหรือเปล่าหลังควงพกไปดูหินอ่อนสงสัยหนักมากหลังจากเมื่อหลายวันก่อนนางเอกซุปตาอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อควงหวานใจไฮโซพกประธานวงไปเลือกดูต้นไม้ที่สวนต้นมะกอกก่อนจะเดินทางไปเลือกหินอ่อนกันต่อจนหลายคนสงสัยว่าทั้งคู่กำลังเตรียมสร้างเรือนหออยู่หรือเปล่าล่าสุดยิ่งตอกย้ำความสงสัยเข้าไปอีกเมื่ออั้ม พัชราภาโพสต์ภาพที่มีหมอช้างทศพรหมอดูชื่อดังร่วมเฟรมด้วยระบุแคปชั่นว่าขอบพระคุณอาจารย์นะคะไปเป็นเพื่อนดูหินอ่อนพาไปชมสวนต้นมะกอกเป็นครั้งแรกมาเที่ยวชมบ้านอาจารย์เป็นครั้งแรกและทุกคนช่วยกันสอนขี่สกูตเตอร์เป็นครั้งแรกวันนั้นสนุกมากมายบ้านอาจารย์สวยมากเฟอร์นิเจอร์ก็แน่นจริงๆงานนี้ชาวเน็ตรายหนึ่งก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปคอมเมนต์ถามทันทีว่าต้องเรือนหอแน่ๆเลยเคยเห็นที่คุณอั้มลงสตอรี่ที่แผ่นหินคิดว่าเป็นบ้านคุณพกขอให้รักกันตลอดไปนะคะรักคู่นี้มากซึ่งสาวอั้มได้ตอบกลับแบบเคลียร์ๆว่าไม่ใช่ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ